ปวดน่องเป็นตะคริวบ่อย อาจดูเหมือนไม่ร้ายแรง แต่มันก็อันตรายต่อกล้ามเนื้อของเราอยู่นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าการเป็นตะคริวเนี่ยคือเป็นอาการที่กล้ามเนื้อเนี่ยหดเกร็งฉับพลันค่ะ ซึ่งจุดที่เป็นตะคริวบ่อยๆนะคะ ก็จะมีกล้ามเนื้อน่องนะคะ กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วย สาเหตุหลักๆเนี่ยก็คือกล้ามเนื้อขาดความยืดหยุ่นนะคะ ไม่ว่าจะนั่งนานหรือยืนนานเดินเยอะเดินนานเนี่ยหรือว่าแม้กระทั่งนะคะ ตอนกลางคืนเจออากาศเย็นๆก็ทำให้พวกกล้ามเนื้อเนี่ยมันไปหดเกร็งด้วยเหมือนกัน ซึ่งวิธีรักษานะคะก็มีหลายทางเลยค่ะ ทั้งการนอนในท่าที่สบายผ่อนคลายนะคะ เปิดแอร์ที่องศาพอดีพอดี ยืดเหยียดกล้ามเนื้อบ่อยๆ อาบน้ำหรือแช่น้ำอุ่นค่ะ และที่สำคัญนะคะ คือการเพิ่มสารอาหารที่ช่วยเรื่องกล้ามเนื้อค่ะ ซึ่งสารอาหารที่ช่วยเรื่องกล้ามเนื้อนะคะ ก็จะมีแคลเซียมนะคะ ที่ช่วยลดการหดเกร็งของกล้ามเนื้อนะคะ ให้กล้ามเนื้อคลายลงนะคะ ต่อมาเป็นคอลลาเจน type 2 นะคะ ตัวนี้จะเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับกล้ามเนื้อแล้วก็ข้อต่อค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะแมกนีเซียมค่ะ สารอาหารตัวนี้นะคะ จะเข้าไปส่งเสริมการทำงานของระบบประสาทนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อให้ดีขึ้นค่ะ ซึ่งสารอาหารที่บอกไปนะคะ เราได้รวบรวมไว้ในอาหารเสริมของเราแล้วค่ะ มีทั้งแบบกล่องนะคะสำหรับคนที่ไม่มีโรคประจำตัว แล้วก็แบบกระปุกเนี่ยสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวค่ะ